เอาละ นี่เสียง <coughs> สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Over เอ ดี Channel วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Poppy Playtime แต่ชื่อแมปแม่ง ชื่อว่า เอ่อ Poppy Playtime New เวลาอัดตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่ม ครึ่ง ใช่ อัปเดตเพิ่งจะมาวันนี้ มันก็คือ release นั่นเองอ่ะ โอเค เอออืม โอเค ไปไปเล่นแบบนี้กันเลย ไปเล่นแบบนี้กันเลย ไปเล่นแบบนี้กันเลย ยังอยู่ อู้ หน้าปกสวย จริงๆก็เห็นอยู่แล้วแหละ <laughs> โอ้ย แมปทำดี ชัด ชัดลูก ดีโพด ไม่รู้ว่าจะเหมือนแมปเมื่อ เอ่อ สองแมปที่ผ่านมาแบบมีเล่นคนเดียวเลย โอเค สวย แบบเหมือนสอง แมปที่ผ่านมา ใน อี พี ก่อนนะ <laughs> โอเคไปกันเลยไปกันเลยแป๊บแป๊บแป๊บจะเปลี่ยนหน้าจอกัน อ๋อ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนี่หว่า โอเคสิบห้ายู to to get exit bro โอ้ยอ่านไม่ทันนะ โอ้ยไม่อ่านแล้วกันให้ผู้ชมไปแปลเอง คือตูอ่านไม่ทันนะเฮ้ย A flower flower security was โอ้ยอ่านไม่ออก <laughs> You need today found the flower หาดอกไม้ เพื่อให้เธอรักเฮ้ยไม่ใช่ คนละดอกไม้ห่าน เหมือนเดิมโอ้ มาแนวนี้อีกแล้ว มาแนวแบบ โอ้ รหัสที่ไม่ใช่เหมือนในเกมเลย กด F unlock box box what the heck เฮ้ย แมปทำสวยนะเว้ย อะไรใครทักมาวะแป๊บแป๊บแป๊บ แมปทำสวยวันนี้เป็นรหัส โอ้ เฮ้ย ดีว่ะนี่อ่านี่เข้าได้ นี่ก็เข้าได้ มีอะไรเพราะว่าเฮ้ย นี่อะไรอ่ะแป๊บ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  โอ้ key นะ I got a key I got a key bro ว้าว น่าเราได้ key แล้ว unlock มันก็ต้องอันนี้ป่าวะ วิวได้แล้ว อืมตรงนี้ก็อุ้ยแมปโคตรเหมือนแต่ทำไมมันไม่มีตัวฮักกี้ในนี้วะ ก็มีรถไฟเหมือนเดิม ถ้าบล็อกมัน ทำไมเห็นอะไรข้างบน อันนี้ไม่ได้เล่นก่อนนะเว้ย Break found something to break it found something อย่าบอกนะว่าเป็นแท่งไม้เนี่ย ไม่ใช่มันคืออะไรวะ อ๋อนั่นนั่นนั่นเจอแล้ว crowbar crowbar มันบล็อกไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ Crowbar มันต้องนี่ดิ Break it เดี๋ยวมันงัดไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ break นะเว้ย break คือต่อย วู้ remove remove ห้าสามหกสี่ นะ หันมากูเจอเลยอย่างเพีย ทำไมเกมมันไวแปลกๆวะ ห้าสามหกสี่น่าจะใช่นะไม่รู้อะ อืม น่าใช่มั้งไม่รู้ เย้ ถูกด้วยว่า มีไอ้มือนี่มันต้องใส่นี่เปล่าไม่ต้อง คิววู้ เฮ้ย เหมือนจัด เฮ้ย โคตรเหมือนเกมจริงอันนี้ ทำไมฮักกี้มันหน้าตาแปลกๆวะ มันมีขนมันก็ดีป่ะวะ ให้เกมทำสวยแป๊บแป๊บแป๊บแคปแคปก่อน เออโอเค สวย ตรงนี้ก็เหมือนเดิมมันชื่อโอเค เย้ เย้ power กดตรงนี้ ทำไมผักอู้ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราดึงเหมือนในเกมจริงได้อะมันจะดีมากอะ เฮ้ยได้ใช่ปะได้ใช่ปะชิป ชิปเออชิป เดี๋ยวนะถ้าพลัสโซมันงงยังวะ แป๊บ ทำไมพลัสโซมันงงยังวะ เออแล้วมันจะอยู่ตรงไหนอะไอที่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อะไรอะ Match the color match the color อืม อืมอะคืออะไรวะ แป๊บ ชึบ ใช่ปะ คืออะไรอ่ะแป๊บแป๊บแป๊บนะ ทำอะไรปะ เฮ้ยมันทำมันเคยทำอะไรอ่ะ What the freak dude ไม่ทำอะไร I want to die X D โอ้หนึ่งสองสามสี่ว่าเราก็ต้องเอาแดงดิ แดง จิ๊บอย่างนี้ปะ นี่อะไรวะงงว่ะ จิ๊บ What the heck dude มันคืออะไรวะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ Match the color เออ มันให้ทำอะไรวะแป๊บแป๊บแป๊บ ขอแปลก่อนแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะแป๊บแป๊บ เออมาแป๊บ แปลภาษา แปลกูก็จะ ขอโทษนะเว้ยพอดีกูอ่านอังกฤษไม่ออกแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บ จับคู่สี คือกูจะจับยังไงมึงถามกูก่อน อืมเนยเนยจับคู่สี สายมันไม่พออ่ะมันต้องหาสายที่พอ ฉันรู้สึกว่ามันนานยังวะ อะไรวะทำไม puzzle มันไม่เหมือนในเกมอะถ้า puzzle มันเหมือนในเกมคือกูทำได้นานละแป๊บแป๊บแป๊บอีก เดี๋ยวนะ เรายืดหยุ่นได้ดาวยาวมากเลยนี่หว่า เออ เรายืดหยุ่นได้ละยาวมากเลยนี่หว่า สีอะไรแป๊บแป๊บแป๊บ ถ้าลากมาทางนี้ลากมาทางนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาทางนี้มาทางนี้ จึ๊บ จึ๊บ ตึง ได้ไหมวะ แป๊บแป๊บต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ จึ๊บ จึ๊บ กูไปไม่ถึง What the frick ทุกคน เกมมันงงมาก นี่แหละ คือการที่ไม่ได้ คือ การที่ตูไม่ได้ศึกษาดิ เหมือนจะรู้แฮะ อืม จับคู่สี จับคู่สียังไงอะ จับคู่สียังไงอะ เออ ผู้ชมมันจัดคู่สีไงกูไม่รู้ ไม่รู้ มันจัดคู่สียังไง ต้องไปหาดูแล้วว่าแป๊บแป๊บนะ ท่านผู้ชม คือ อย่างหนึ่งนะนี่แหละคือเหตุผลที่กูไม่ได้ศึกษามา จับคู่สีมันคืออะไร อ๋อ เข้าใจแล้วว่ามันทำยังไงโอเคกูเข้าใจแล้วท่านผู้ชมขอไปในคำหยาบ แดงไม่มีตรงนี้ยังไม่ต้องไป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  ถูกปะ เฮ้ยอะไรวะ เอ้ยทำไง เริ่มสับสนกับชีวิตตัวเอง เฮ้ย มันไม่ได้อะแวะ ไม่ทำงาน ช่วยกูด้วย
Yeah, look at this. It looks so nice. Come on, you gotta
ลูกโซนไนปี้มันไม่โซนไนเลย
here. Okay. If I remember correctly, there's only like a certain like
อ๋อ อ๋อ กูเข้าใจก็บ้า ไม่เข้าใจเลยมันคืออะไร มันคืออะไร โอ้ นี่มันยูทูบเบอร์ที่ซื่อบื้อที่สุดเลยอะ เฮ้ย โอ้ ได้แล้ว เย้ ท่านผู้ชมได้แล้ว ได้แล้ว ปัญญากูเก่งไหม ผมเก่งไหมท่านผู้ชม ถ้าไม่ถึงกูก็มาทางนี้ดิ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ถึง อืม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าเพิ่ง ชึบ ชึบ มันไม่ถึงอีกแล้ว Did it look so nice bro เมื่อกี้เรามายังไงนะ เมื่อกี้เรามาอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ ยากหนูวะ ไม่ถึงอีก โอ้ย What the freak แต่ว่ามันก็ต้องมาทางนี้ดิ ทางนี้แล้วมันจะมาทางนี้ได้เหรอวะ มันได้เหรอวะ มันได้เหรอ มันไม่ได้ มันติดเว้ย เฮ้ย อภินิหาร วัดดับ มันมามาตรงนี้แล้วมาตรงนี้ ตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ ติดอีก ติด ติด โอ้ ยากจังวะ โอ้ Jesus Christ โอ้ สองอันละ สองอันละ มันติดอะไอเนี่ย เออดันไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้แม่งไม่ถึง เหลือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ๋อ ตรงนี้ก็ง่ายๆโอ้ไม่ใช่คนละทาง โอ้ยคนละทางอีหน้าตูดโอเค ชิบ แม่งไม่ถึงว่าอย่างนี้ น่าจะน่าจะใช่อ่ะวาสไนเลยอ่ะ กูว่าแล้ว อันสุดท้าย เอ้ยเอ้ยถึงไหมตูม yes ท่านผู้ชมผ่านสักที nice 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 เย้ผู้ชาย กว่าจะทำได้ เออ เหมือนมันเล่นพัสโซพัสเอ้ย พลัสโซให้ทุกคนดูอ่ะอันนี้คือมาดูแมปนะเว้ยไม่ได้มาเล่นพลัสโซอ่ะ เอ้ยแม่งทางก็ไม่เหมือนอีกอย่างนึงอ่ะโอ้ย มีมือโว้ย ไอ้แม่งโผล่มาทางหน้าเลยน่ากลัวจังวะ ในเกมแม่งโผล่แค่แขนไอ้นี่แม่งโผล่ทางหน้าเลย โอ้ย Jesus Christ ไปแล้วว้าย กูตกใจ คือในเกมจริงมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ แบบ jump scare อย่างเงี้ยคือกูอยากตาย แม่ง ขอไปในคำหยาบโอ้ เก็บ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 ดิเออเก็บเก็บ มันต้องเก็บไว้ เอาเอาอ๋อ อืมมันอยู่ไหนหมดวะ อืมตรงนี้ตรงนี้ เก็บมาเออสวย อีกตรงหนึ่งมันอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง เก็บไม่ได้ what the freak dude โอเคสวย ไปขึ้นไปขึ้นไป What's a night noob What's a night What's a night What's a night มันจะมีป๊อปปี้จำได้ตรงนี้แต่อันนี้มัน ฟัมปี้ อ๋อแม่งไม่มีอ่ะ ฮะ อ้าว แล้วมือกูหายไปอ้าว What the fuck แล้วมือตัว มือตัวอ๋ออยู่นี่ เอฟเฟกต์ไม่คนละแบบเลย F F ว้าว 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 ว้าวผมว่ามันจะไม่บั๊กเหมือนเกมก่อนนะ ชิป เออ map นี้แม่งได้ yes yes uh, Jesus Christ กูรอมันนานแล้ว โอเค กูรู้ละ อันนี้ puzzle อะไร ชิบชิบชิบอ้าวแม่งขึ้นไม่ได้ อ๋อ ลืมลืมลืม ไม่ได้เล่นนาน ชิบ อย่างนี้ อย่างนี้ ตุ่ม เอ้ย อะไร อะไร <laughs> เอ้า แม่ง ทำไมไปไม่ได้วะ เอ้ย ไปไม่ได้ What the freak ทำไมไปไม่ อ๋อ ไม่มีสอง puzzle ว้าว กูอยากตาย สอง puzzle เรียเรียเรีย สอง puzzle แล้วไงต่อวะ นี่ โอ้ย ชิตกูตกใจ โอ้ ไม่ได้เปิดเสียงว่ะ แป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ยเชี่ยกูไม่เปิดเสียงดีกว่า <laughs> กินเลยเอ้ยไออันนี้ตามันมองด้วย อันนี้จำได้แต่ทำไมพื้นหลังมันเป็นก้อนเมฆวะ พื้นหลังมันไม่ใช่อย่างนี้นะเว้ย หมายถึงพื้นหลังไกลๆอ่ะ มันใช่อ่ะ แต่คือพื้นหลังอ่ะ มันมันใกล้ยังวะ คือเพดานแม่งไม่ได้ใกล้อย่างนี้นะเว้ยในเกมอ่ะ มา puzzle สุดท้าย puzzle สุดท้าย ว้าวอุ้ยแม่งเหมือนในเกมจัดเลยว่ะ เฮ้ย กูชอบ <laughs> โอ้ Jesus เฮ้ย เฮ้ยไม่มีหลายทางเว้ย เออ ชิบหายแล้วกู ตรงนี้ใช่ไหมที่มี lightning power อะ ใช่ไหมชึบ ชึบ ชึบ เอาไอ้เหี้ยเอ้ย ชึบ ชึบ ใกล้อีก ชึบ ใกล้อีก ใกล้อีกไอ้เหี้ย ว่าแม่งใช้ด้านนี้ ทำไมแม่งไม่ได้วะ เอา กดผิดกดโทษกดปิดนะท่านผู้ชม กดปิด กดปิดตุ่ม อ่ะต่อไปอยู่นี่ใช่ไหม โอเคกูไม่สนหรอกทงทางเนี่ยอ่ะ ไม่โดนเฮ้ยทำไมไม่โดนอ่ะ What the frick เออโดนสวย จะเชื่อดิอีกสักพักมันจะไม่โดน แต่ว่ามันใช้มือนี้เว้ย ได้เลยใช่ไหม เอ้า เอ้า มีโดนแล้วตาย มีโดดแล้วตายด้วย เอ้ย มีโดดแล้วตายด้วย กูอยากเบียร์ โอเค โอเค ก็ขอเก็บเวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โอ เค อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปก่อนใครด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอคนละสัก สามไลค์ก็พอ โอเค เจอกันคลิปหน้ามี อี พี สองต่อ Floppy Playtime เอ่อ อ่านถูกไหมไม่รู้ แต่ขออภัยที่อ่านผิด โอเค see you again yesterday เจอปืน บ๊ายบาย